เขาจะกลับบ้านแล้วเด้ ไปกลับมาแล้วกลับบ้านเด้อไปเบิ่งห้อง เรียนสร้างทดลองกัน เหมือนคนดีดเลยอะ เหมือน อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะพี่ขา เหมือนของตัวเองเปล่า
เสร็จติดอยู่รถเลยนี่
เอ๊ะเอ๊ะอยู่ดู อยู่แค่คันนี้ละมั้ง
ตะโอ
ไอ้ประตูแหละ
ไม่แต่อูก็พี่อ้ำอ่ะ
แกชอบขี่แกชอบขี่สามคันนี่แหละ มีคันนี้แล้วก็ตะโอแล้วก็ ผมว่ายังไงก็โดนแกล้งอีกมา งานนี้มา
ฮะ
งานนี้พี่เอาโดนแกล้งอีกมา
อ๋อ
มายังไงก็โดนแกล้งมา
ไม่โดนไม่โดน50 10 บาท
มา
ไป
ยังไงก็โดนแกล้ง
มันก็เห็นมอไซค์ไว้
ขาตั้งมันไม่มี
นาน
ขับรถยังไง
ใส่แล้วเนอะ นี่กันชนไปแล้ววะ
ฮะเออบอย
มันลากออกมาจากนู่นเลยนั่นแหละ
ฮะ
มันลากออกมาจากนั่นแหละ ชนมันต่ำนี่
ลากตัวนี้
ลากแล้วเนาะ
กำงอกงอก
เอาไปให้จานอดไป
อาบา จ้า หอยมักเจ้า
สตอ เอากระสตอ
สตอจังไหนสตอ
กระสตออหย่างนี้ ทำลิงจริง <laughs> ก็สตอ
งอกงอ เห็นไหมงองอดิงององอ
คือเหี่ยวแท้ <laughs> ตัวเกลือเบา
ปากกามาดิด่วนด้วยดิ
<laughs> ดีนะมันใหญ่ๆปอม
เฮ้ยไม่ใช่มันบกไปแล้วบ่
ยังยัง ใส่ได้สามเมื่อกี้
บีบง่ายๆนะแต่แล้วไม่ยาก
ไหนลองดูจังหวะหนึ่งดิ ได้เท่าไหร่ละอันนั้น หมดเฮ้ย
เที่ยว
เงาะเงาะ โน่ตีแล้วเนาะ บีบแต่ใส่สลังมึงสามฉาใส่สลังมึง
ฝรั่งลงมาสูบยา
อ่าสามฉาใส่สลังเด้อโน่นสูบยาอยู่นู่นน่ะตรงหน้ารถเขานู่น
ไหนไหน ส่งฝรั่งส่งฝรั่ง
เออ
ไหนไหน
นู่น นั่นน่ะ บีบแต่ใส่สลังดู
ไหน
นั่นไง
มังคีสด
อ่า
บางทีสุด
<laughs> โอ้ไม่ละกดไม่ละกดโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ต่อเลยต่อเลย
ไม่ค่ะไปเลยหมอ
เออ เอาไม่ละกดเอาไม่ละกด ผมพูดคำเขมรได้นิดน้อย
ไอ้ ตรงนี้วิ่งสบายใจเลยนะ มันไม่ต้องผ่อน
เออ
เป็นฮะ
สบายอยู่
มันไม่ต้องผ่อนในร้านนั้นไง
ไอ้สักลายนั้นเหมือนนั่นเลยเนาะเหมือนคนชื่อเก่งเลย
ใคร
นั่นแหละไอ้ร้านนั่นอ่ะ
ใครขึ้นทางนี้วะ
อ๋อ
ออกมา
ร้านค้านั่นน่ะ
เออ
เหมือนคนชื่อเก่ง
เออ ก็เก่งเลย
เจอ
ก็แกชื่อเก่ง
ใช่ป่ะ
เออ
โอ
รู้จักแกที่ไหนทำไมรู้จักแก
้ รู้ รู้ รู้จักหมดแหละ
อืมทำไมรู้จักเยอะเลย ก็แกชื่อเก่งนั่นแหละ ที่พูดที่ชอบดูพระน่ะ
อ่าแกขอดูพระผมได้ผมไปซื้อนี่
นั่นแหละ รถใคร
เรา
ไปถึงผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยอู้ทำไมได้พระดีมาใส่แท้ครับวะ
อืม
แล้วก็ดูยังไงก็ไม่รู้
เขาชอบดูพระเนี่ย
โน ยัดซองโน
ถ้ายัดเกียร์สองมันจะอย่างนี้เลย
ไม่ได้ต้องรถ2-3ต้องรถเกือบหยุดนนถึงจะยัดได้
เหรอ
โอ้ลั่นได้ลูกพี่ คืออยู่เป็นไงนี่ หมดน้ำมันวันละ400เงาะเงาะ เก้า
เบิ่งบ้านหลังนี้
เก้าเท่าไหร่50บ่
อืมจะครบแล้ว
ยี่
กินอยู่นี่บ่
เมียน
มีประตูหน่อยกู
ใช่ ระวังดีๆเด้อนี่มันจะโอ้ยเดี๋ยว
กำแพงกำลังเห็นแล้วไหม
อะไร
กำแพงเขาเอาไว้ บางฝุ่นก็ใหญ่กว่าบาดพะโล
สังกะสี
โอ้ยตานมันได้นั่นแล้วได้เผาไหม้แล้วนั่น ควันขาวแล้วนั่น ใส่เอาไก่ต้มแล้วบ่ นี่ดิจีจางงเงาะ
เออ
นี่ เห็นไหมเนี่ยเต็มต้นเลย
ว่ายังไม่ อันนี้เลย
มองยาก
ไป ไปเลยขวาไปขวาไปขวาอีก ยาวเลย พอ
ไอ้ยกซีโร่ไปละ เอาบุหรี่มาจากไหน
กี่เที่ยวแล้ว
เหลือกี่เที่ยวทำดูด้วย จะได้มาอีกไหมพี่เอาถามดูกัน
มือถือได้โถ
41
41
41เริ่มชี้จะเลขไหนอะเลข0บ่
อืม
นี่มัน42แล้วเนี่ยถ้า41มา42เราต้องมาอีกเที่ยวหนึ่ง
ใครมัน
เลยลูกพี่เลย เลยหักหมดหักหมด
เด็กน้อยหลาย
มีแต่มันจะบอกให้พี่เอียวบีบสามช่าใส่มันอะ งอ
คัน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 
เอาเขาไปเปลี่ยนเอารถ
ว้าวสาว
รุ่นพี่จอยเลย
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปนะครับงอสวัสดีครับ